อ่ะ กินซะ
ถ้วยแค่เนี้ยนะกินหมดได้พันหนึ่ง
ใช่
โหยงั้นเตรียมเงินรอเลย
อืม
กินแล้วนะ หมดละ จ่ายมาเลยพันหนึ่ง
มา สแกนให้
สแกนอะได้ อ่ะ ทำไมมันได้เงินง่ายขนาดนี้วะ พันหนึ่ง
เดี๋ยว มีข้อแลกเปลี่ยน หนูรู้สึกว่าเล่นแบบนี้ไม่แฟร์สำหรับหนูเท่าไหร่อ่ะ งั้นหนูขอตั้งกฎกติกาใหม่นะ
กดอะไร
อืม ถ้วยต่อไป ถ้าพี่กินข้าวไม่หมด พี่ต้องจ่ายมาให้หนูหกพัน แต่ถ้าพี่กินหมด หนูจะจ่ายให้พี่หกพันเหมือนกัน โอเคไหม
นี่ จะเอาจริงใช่ไหม
จริงสิ
หกพันเลยนะหกพันเลยนะ
เออ
มีเงินจ่ายใช่ไหม
อืม
เออจัดไปเล่นมาเลยถ้วยแค่นี้กินหมดอยู่แล้วกินหมดอยู่แล้ว
เดี๋ยว มีข้อแม้
อะไรอีก
พี่ต้องจ่ายมาให้หนูก่อนหกพัน
จ่ายก็จ่ายถ้วยแค่นี้กินหมดอยู่แล้วเอามา
อ่ะ มาสแกน มานี่ เอาเลย
นี่หุงมากี่หม้อวะเนี่ย จะเสียใจว่าร้องไห้ดีไหมเงินหกพัน ไปแล้วไปแน่ ขอตัวช่วยได้ไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
มีน้ำพริกสองกระปุกเนี่ย แค่เนี้ยจิ๊บจ้อย นี่นะ
อื้อหือ
เย็นดีที่มีน้ำพริกตัวนี้นะครับ ดู อืมอร่อย ติดอยู่ที่คอเลย เอาไป นี่ หมดแล้ว
หมดเกลี้ยง
ทีนี้จ่ายมาเลยหกพัน
ได้
คืออะไร
ก็หกแล้วก็พันไง ก็ถูกแล้วนี่ เอ้ารับไปสิ หกพัน
นี่ ใช้มันหลอกเหรอ
ไม่ได้หลอกนะ ก็หกพันจริงๆ
หกพันยังไงเนี่ย
บ๊ายบาย ไปแล้วนะ
เฮ้ยเอาเงินมาเอาเงินขึ้นมา